สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆเสนอเมนู เสนอเมนูที่หลายๆคนน่าจะไม่เคยทานนะคะตำไหลบัวค่ะ ค่ะ สองเปียงมะเขือไปหน่อยนึงเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ หอมๆเลยจ้าน้ำปลาร้านัวๆกระถิน เปหรือผักชีนิดหน่อยนะคะใส่เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ คนไม่ชอบก็จะคนเยอะก่อนเนาะ พระเอกของเราค่ะไหลบัว ไหลบัวและหอยเชอรี่เนาะ อันนี้คือไหลบัวที่ เราไปหาปลาแล้วก็งมมาได้นะคะ หอยเชอรี่ก็เหมือนกันเนาะ ลวกแล้วนะคะ ไหลบัวลวกน้ำร้อนเรียบร้อย เราไม่ไม่ได้ตำแบบสดๆนะคะ อันนี้คือลวกเรียบร้อยเพื่อความ สะอาด เมนูตำไหลบัวใส่หอยเชอรี่ อร่อยมาก ต้องค่ะ เชอรี่